สวัสดีค่ะ มาพบกับคิราริเนเนะกันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการหลอกมาล้วงกันอีกแล้ว ส่วนแขกรับเชิญสุดพิเศษประจำวันนี้ นั่นก็คือชายหนุ่มผู้ที่มีแรคคูนเป็นไอดอลประจำตัว และมีน้ำเสียงที่ละมุนดีมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ พี่นิวคุงและคุณซ่านั่นเอง เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> พี่นิวพร้อมที่จะมาโดนล้วงความลับหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เนเนะจะเนเนะจะล้วงแบบล้วงเข้าไปเลยนะคะ
พร้อมแล้วครับผม อ่านุ่มนวลด้วยนะครับผม
<laughs>
ครับผมนิวคุงและคุณซ่าครับผมเย้เป็น youtuber นั่นเองประสบการณ์กว่า8
เอ๊ะ
ปี ยังไม่ดัง
ดังมากตอนนี้ดังแล้ว
ครับผมโอเค
ไม่มีใครไม่รู้จักพี่นิวคุงสุดหล่อ โอเคค่ะ เรามาคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่า เพื่อนสนิทที่สุดในตอนนี้คิดว่าคือใครคะ แล้วสนิทกันได้ยังไง ขอแค่คนเดียวเลยที่สนิทมากๆค่ะ
เอาแค่คนเดียวใช่ไหมครับผม
ค่ะ
คือ ต้องเกริ่นก่อนว่าปกติเป็นคนประเภทแบบว่า ไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่ แบบต่อให้สนิทกับใครก็อาจจะ สนิทไม่นานหรือว่าไม่ได้ทุ่มเทหรือว่าไม่ได้แบบว่าไปอยู่กับเขาหรือว่าไปเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่คนแบบว่าสายเที่ยวเท่าไหร่ก็จะสนิทกับแค่สาย
Okay.
youtuber ด้วยกันคนที่พอพูดแบบว่าเปิดอกหรือว่าพูดเรื่องตัวเองแล้วก็เล่าความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วเราแชร์กันได้เนี่ย ก็จะมีไอโตะนั่นเอง ที่สนิทสุดครับผมตอนนี้
แล้วอยากถามพี่นิวคุงว่า
อืม
ตอนแรกอ่ะพี่นิวคุงเป็น youtuber สายเกมใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงย้ายมาเป็น
ครับผม
vtuber สายเกมแทนล่ะคะ
ในส่วน VTuber มันไม่เชิงย้ายแค่แบบ เราเห็นตั้งแต่สมัยประมาณ ช่วงต้นปีกลางกลางปีเรื่องตัว VTuber อะไรพวกเนี้ยก็น่าสนใจดีแต่ว่า
ค่ะ
เราคิดว่ามันน่าจะยากเรารู้จักเมื่อ3-4 ปีที่แล้วรู้จักโปรแกรม FaceRig ที่เป็นแบบว่ามีแรคคูนมัสคอตอะไรเงี้ย
อื
จับได้
ม
ก็สนใจก็เคยเอามาทำคลิปไอ้ ร้องเพลงมีช่วงหนึ่งทำคลิปร้องเพลงจำไม่ได้ว่าคลิปไหนกันแน่เป็นคลิปแบบว่าเหมือนขอบคุณคนติดตามอะไรเงี้ย
ค่ะ
น่าจะ150,000 100,000 sub แล้วเหล่านั้น
ก็อยู่กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FaceRig นะครับผมในสภาพแรคคูนฟรุ้งฟริ้งโม คริสต์มาสนี้นะครับผมก็ <laughs> มาในสภาพน่ารักน่ารักดีกว่าที่จะเป็นตัวจริงนะครับผม
อืม
แล้วบังเอิญว่าช่วงกรกฎาคมตอนต้นกรกฎาคมเห็นว่า กิปุริรู้จักใช่ไหมกิปุริ
รู้จักค่ะ
เนี่ย กิปุริเขาทำโปรโมทเนี่ยวันนั้นก็คือ มันต้นกรกฎาแหละแล้วก็ทำขึ้นมาว่าเปิดตัว VTuber ที่ไม่บอกเพื่อนผมไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเขาเปิดตัวหรือเขาไปวางแผนมาก่อน ผมเห็นแล้วอยากทำเลยไปถามตรงนั้นว่าทำอะไรกันแน่สนใจ
อืม
Okay.
อยากเป็นอย่างนี้บ้างเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมไปด้วยแล้วเปิด เว็บแคมไปด้วยมันจะ กระตุก
อ๋อ
ที่อัดมา คือเคยมีปัญหาจริงแล้วก็พอรู้วิธีเนี้ยมันก็เลยคิดว่า มันน่าสนใจดีก็เลยไปหาวิธีทำมาแล้วรู้ว่ามันก็ทำไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าทำง่ายๆสนองนี้ตัวเองง่ายๆก็ชอบตอนนี้ชอบ
ตอนนี้คืออัปเกรดแล้ว
ตอนนี้อัปเกรดแล้วใช่ครับผมก็จริงๆมันจะมี ตอนที่ทำรุ่นแรกมาเล่าได้ไหม ยาวหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะเล่าเลย
Okay.
รุ่นแรกมามันจะแบบว่ามีคนบ่นเรื่องทรงผมอะไรเงี้ยเพราะผมทำผมแบบว่าเน้นกระจายกระจายเฉย
ได้เลยนิคุงเดี๋ยวเราทีพีก่อนทีพี และคูณ
ๆโอ้ ไม่ได้มานานมันช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วก็บ่นเรื่องความแปลกๆของมันยิ้มแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลย ไปหาคนจ้างทำและทูดีก็คือคนวาดไปเจอน้องอาสาอะไรเงี้ยน้องแบบว่าเสนอตัวส่วนของการทำขยับตัวแล้วก็เป็นเสนอเรื่องของการวาดให้ด้วยแต่ว่าตอนแรกลายเส้นไม่ถูกใจเขาก็เลยไปหาคนนึงที่เป็นแอดมินเก่า
ค่ะ
ให้เขาจ้างวาดให้เป็นลัทูดีนั่นเองนะผมเป็นเวอร์ชันอันที่ผมไม่เคยเปิดเผยมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้งาน
อืม
แล้วพอจ้างตอนนั้นปั๊บพอจ้างแล้วทูดีเสร็จแล้วอ่ะประมาณ3 วัน หลังจากนั้นอ่ะมีคน อีกคนหนึ่งทักมา ก็คือเป็นคนทักมาบอกว่าเดี๋ยวทำให้เป็นวีลอยผมก็บอกว่างบไม่มีเพราะว่าผมทำอันนี้แล้วตัวแล้วทูดีจ้างไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาบอกว่า ดีทำให้ฟรีๆ
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างนี้นั่นเองก็เลยได้ตัวนี้มาสวัสดีครับผมผมคือนิวคุง VTuber เวอร์ชัน2ครับผมเรียกสั้นว่านิววีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เขาก็แบบส่งว่า เป็นอันนี้ให้เครดิตหน่อยแล้วกันนะผมคน
ค่ะ
Okay.
ที่นะเขาชื่อ
ได้เลย
Wallace VV เป็น youtuber ที่ทำของไทยเป็นแบบตัวละครเป็นแบบเหมือนกับไอ้ vampire รู้จักใช่ไหมรู้จักปะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละเป็นตัวที่ ทำแบบว่าเขาร่างมาให้ดูเลยคร่าวๆตอนแรกแล้วก็ค่อยๆทำให้อะไรเงี้ยแล้วนั่นแหละคือผมมีไอเดียแล้วก็ผมอยากทำอะไรก็ได้ใน YouTube ผมเลยไม่อยากกำหนดว่าเราเป็น VTuber เพื่อที่จะ ทำ VTuber อย่างเดียวเราอยากอิสระในการทำ YouTuber ก็คือ เราจะเอาอะไรก็ได้มา
Okay.
mix รวมกันแล้วก็ลงช่องเป็นแบบคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนั่นเอง
งั้นเราไปที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ครับผม
พี่นิวคุงชอบเล่นเกมไหนมากที่สุดเอาแบบที่ไม่ได้ cast ลงช่องแล้วก็สามารถนั่งเล่นได้แบบยาวๆเลยค่ะ
อืมถ้าส่วนเกมเหรอครับ
ค่ะ
เกมส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบทำงานเพราะงั้นแล้วเวลาที่จะเล่นเกมอะไรถ้าเกิดอยากเล่นเกมคือเอาไปทำคลิปเลยจะได้เหมือนกับ
อ๋อ
สองต่ออ่ะถ้าเกิดพูดถึงเล่นได้ยาวๆมันเลยมีแค่เนี้ย <chuckles>
อื
แค่เกมมือถือ
ม
ที่แบบว่าเบื่อเบื่อ
จริงๆมันก็ง่ายอะค่ะเบื่อเบื่อก็กดกดเลย
อืม
โอเคค่ะงั้นเราไปที่คำถามข้อต่อไปนะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่สาวๆหลายๆคนอยากรู้มากๆนั่นก็คือสเปคของพี่ริวคือแบบไหนคะ
ครับผม <chuckles> สเปคเหรอสเปคสาวๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ก็เอาเป็น tier ขั้นแล้วกันเอาขั้นแรกๆคือภายนอกที่เราเห็นก่อน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ ผมจะตัดเรื่องความสูงเรื่องสีผิวเรื่องขนาดอะไรพวกนี้ไปหมดเพราะผมไม่ได้แคร์
อืม
ผมแคร์อย่างเดียวคือหน้าตา ถ้าเกิดเอาแค่ ด้านนอกนะภายนอกเดียวก่อนหน้าตาผมไม่ได้แคร์ว่าเขาสูงเตี้ยอะไรพวกนี้เลยมันไม่มีไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่าปกติไหนนะครับผม
ค่ะ
ถ้า คบแล้วมีหนี้คบแล้วมีปัญหากว่าเดิมก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำนองนั้นนะครับผมแล้วก็
เอาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
อืมนอกจากนี้ก็จะมีพวกไอ้แบบว่าอยากได้คนที่แบบมีแก้ม
อืม
ชอบชอบชอบแบบว่าจับแก้ม นั่นเอง
อืมงั้นอย่างนี้ทุกคนต้องไปกินเยอะๆแล้วก็ฝึกพูดฝึกพูดนะคะ
อืม <chuckles>
แล้วก็ไปจีบพี่นิวคุง
มันไม่เชิงว่าสึกพูดนะแบบว่า มีบางอย่างที่เราช่วยเหลือเขาได้นะแบบงานเขาเนี่ยหรือไม่ก็
อ๋อ
นั่นแหละ
งั้น
อย่างหนึ่งที่อยากได้เอออยากได้คนที่เป็นฝ่ายเข้าหาก่อน <chuckles>
อ๋อ
เพราะว่า ไม่ค่อยกล้าเข้าหาใครช่วงนี้เพิ่งผิดหวังมาหลายครั้งกันก็เลยว่า ปล่อยๆมันก็แบบอยู่คนเดียวก็ได้ <chuckles> อะไรอย่างนี้
พี่นิวคุงอกหักไม่เป็นไรเดี๋ยวเนเน่จะช่วยดามใจ
แต่ ครับ
โดยวิธีการ
แต่แต่ ครับ
ซบหน้าอกก็ได้ค่ะ
เกรงใจครับผมเดี๋ยว
<laughs>
เข้าคุกครับผม จริงๆมีอีกแต่ผมลืมไปแล้ว
ลืมเหรอ อ้าว อ้าว
<laughs> อืม
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเนเน่นั่งรอ
คิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
Many unbearable hours later.
30 นาทีผ่านไป
ใจเย็น
60 นาทีผ่านไป2 ชั่วโมงผ่านไป
ขอบคุณที่ <chuckles> สละเวลารอ
อ่ะ <laughs> ค่ะ
2,000 years later.
สเปคค่ะพี่นิวสเปคสเปค
ยังคิดไม่ออกครับมันลืมไปแล้วอะ
อ๋อ เนเน่รู้แล้วชั่วโมงนี้อาจจะชอบแบบนี้ชั่วโมงหน้าอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งชอบอีกแบบหนึ่งแน่ๆเลย
ก็เป็นไปได้ครับ
<gasps> นี่
ผมกลัวภาพลักษณ์ผมจะเปลี่ยนไป
<laughs> งั้นเราไปที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ครับผม
คำถามนี้ คือเนเน่ได้ถามกับ ไอโตะมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาถามพี่ดิวด้วยค่ะ พี่ดิวคุงกับพี่ไอโตะเป็นอะไรกันคะ
ก็เหมือนกับเป็นกายไอโตะแหละครับผมไอโตะตอบอะไรก็ตามนั้นเลยครับผม
แล้วเป็นแค่พี่น้องเหรอคะ
ความสัมพันธ์มันเริ่มร้าวฉานแล้วครับตอนนี้เป็นศัตรูกันแล้ว
ไอโตะตอบว่าเป็นศัตรูกันค่ะ
ครับผมก็ใช่ครับผมเป็นทุกอย่างให้ไอโตะแล้ว
<laughs>
แล้วก็รู้จักกันมานานแบบว่านั่นแหละตั้งแต่สมัยเริ่ม cast แรกๆใหม่ก็คือ
อ๋อ
เขาก็เป็นแฟนคลับผมมาก่อนเลยแล้วก็มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็สนิทกันนั่นแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนในวงการเป็นศัตรูกันก็ใช่เป็นเพื่อนกันก็ใช่
ค่ะ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่คนคิดนะครับเป็นได้หมดครับผมได้หมด
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมาย
นี่ไอโตะบอกว่าเพราะว่าวันก่อนที่เล่นเกมกับพี่นิวพี่นิวไปเข้าข้างสาวๆค่ะพี่ไอโตะก็เลยงอนค่ะ
ครับ
มันน่าจะเป็นน้องบันนี่ค่ะ
อะไรนะ
พี่นิวคิดหรือว่าจะไปได้นะ
ผมไปได้กันสิเอา
เดอะเบส ผิดชื่อสิ
เอ่ม <laughs> ผมโดนกำแพงหลอก คือได้น้องมันนี่ เขาสนิทกับไอโตมาก่อนแล้วผมแค่จอยกับเขาผมไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นเรื่องนั้นร่วมมือ
แต่ไอโตะงอนแล้วค่ะ
แต่ว่าเรา
<laughs> แล้วเดี๋ยวเดเดจะไปบอกไอโตะ
เดี๋ยวเราไปง้อครับผม
เย้ สรุปแล้วพี่นิวคงจะไปง้อพี่ไอโตะนะคะทุกคน
ไม่ครับ
อ้าว อ้าว ไปข้อที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
พี่นิวคุงรู้จัก VTuber คนไหนบ้างทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็คิดว่า VTuber ต้องวางตัวยังไงแล้วพี่กฎเกณฑ์ในการเป็น VTuber ไหมคะ
ถ้าไม่นับคนที่เพื่อนๆที่ทำกันมาในแก๊งอย่างเช่นคุณกิฟต์ โซล่าอะไรอย่างนี้ก็ ถ้าแบบนับคนที่แบบเป็น VTuber เต็มตัวเลยก็คือเป็นเหมือนกลุ่มอ่ะไม่รู้จักคนรายคนอ่ะรู้จักแบบโพโลไลฟ์อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
รู้ว่าเขาทำ ยูทูบเบอร์ แต่ไม่ได้ไปตามเขารู้จักไอชาแต่ไอชาก็ไม่ได้มาสนใจผม ผมก็รู้จักเขากันนะ
ค่ะ
จนกว่าเขาสนใจผมโอเคนะ
เอ่อ
ก็รู้ ว่าถึงฉันทำดีแค่ไหนเธอ ก็ไม่เคยเห็นความดีของฉัน
วีทูบเบอร์ต้องวางตัวยังไงแล้วก็มีกฎในการเป็น VTuber ไหมคะ
วางตัวเหรอ
ค่ะ
คือมันก็ผมก็มองว่า
Okay.
VTuber เหมือนกับเป็นคนที่กลายเป็นตัวละครอนิเมะแคปได้ผมเห็นว่าที่เห็นนะคือ
ค่ะ
VTuber เหมือนสร้าง character ก็เพื่อให้แต่ว่าตัวเองเด่นหรือว่า
ค่ะ
Okay.
เป็นแบบว่าเป็น character ของแต่ละตัวละครซึ่งก็ไม่ผิด แบบผมก็ไม่ได้สร้างแบบขนาดนั้นอะแบบว่าผมก็ใช้ความเป็นตัวเองเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่รู้คนอื่นก็คิดว่าผิดไหมที่ไม่ได้แบบว่าต้องแบบดัดเสียงนี่ผมนิวคุง VTuber นะครับอันนี้ทุกครั้ง
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ผิดหรือเปล่าหรือที่สร้างขึ้นมาคือแบบอาจจะสร้างขึ้นมาในบริษัทเข้าเหมือน BNK เขาสร้างเงื่อนไขเข้ามาโอไลก็มาสร้างเงื่อนไขที่แบบว่าห้ามนู่นห้ามนี่เยอะแยะแต่เราเป็นแบบว่าเป็นซูเปอร์อิสระไงแล้วก็ไม่ต้องกฎเกณฑ์ต้องมากมายแล้วก็กฎของตัวเองอะ คิดว่างั้นมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
นะครับครับ
งั้นเราไปที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะพี่นิวคุง
ครับผม
ตัวการ์ตูนแอนิเมชันที่ชื่นชอบมากที่สุดคือตัวไหนบ้างคะ
อืตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบแอนิเมชันก็คือ หมายรวมทุกอย่างแบบว่าการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
อืม ช่วงหลังๆผมจะติดมันวาของเว็บตูน
ค่ะ
คือมันจะมีพวกไออาจจะไม่เชิงอนิเมะหรือแบบเคลื่อนไหวได้จะมีอนิเมะเหมือนกันนะเรื่องหนึ่งที่ผมติดตามแล้วเป็นอนิเมะก็คือ Tower of God อะ
อ๋อ
รู้จักไหม
ค่ะ
คือเพิ่งมีอนิเมะมาแล้วก็น่าจะนับรวมด้วยก็เรื่องนั้นคือผมชอบมากผมชอบกับวันพีซด้วยซ้ำเพราะมันการ์ตูนที่เหมือน ใช้พลังอะพวกแนวใช้พลังที่ผมชอบอะ แล้วรู้สึกว่ามันดีอะมันดีมากเลยแบบว่าโหเนื้อเรื่องดีมีตอนไหลไปมาเนี่ยมีตัวละครมี
Okay.
character จดจำได้อีกการ์ตูนหนึ่งที่ผมชอบคือ Random Chat Random Chat ในเว็บตูน
แรน ดอมแชท
เป็นการ์ตูนมันวาของเกาหลีครับผม
ค่ะ
มันจะเป็นการ์ตูนเหมือนกึ่งฮาเร็มนิดนึงแต่เป็นเนื้อเรื่องมันจะดีมากผมชอบเนื้อเรื่อง
อ
สไตืล์ว่าต่อสู้นิดนึงแล้วก็เนื้อเรื่องในโรงเรียนอ่ะคือเหมือนเป็น
ม
story เหมือนกับชีวิตประจำวันแต่ว่ามันจะมีใส่บางอย่างเข้าไปให้ดูแบบตื่นเต้นนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมชอบนางเอกเรื่องนี้มากๆเลย
งั้นข้อต่อไปนะคะ
ครับผม
ถ้าพี่นิวคุงไม่ได้ทำ YouTube แล้วคิดว่าตัวเองจะทำงานอะไรคะ
ว่าจะนอน <laughs>
<laughs> จริงเหรอ
คือถ้าถามช่วงนี้อ่ะมันช่วงนี้ ค่อนข้างปลงชีวิต
ทำไมอ่ะ
YouTube ช่วงนี้มันอาจจะแย่บ้างที่นั่นแหละผมก็
No.
มีปัญหาวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คิดว่า ส่วนตัวไม่ค่อยมีไฟเพิ่มเติมกว่านี้แล้ว
สู้ๆนะคะ
เท่าไหร่ เป็นไงนะ
สู้
ขอบคุณครับยกกลับไปเรื่องนั้นในเรื่องสเปคนิดนึง
ๆได้ค่ะ
ผมมีเป้าหมายชีวิตตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ เด็กๆว่าอยากได้แฟนจริงนะ อยากมีแฟน
อยากมีแฟน
มากๆในช่วงนึงที่แบบว่าก็แบบว่าชอบคนนี้ลองทำทุ่มเทเพื่อเขาดูก็ไม่ได้ผลก็เลยเปลี่ยนใหม่ทำอีกก็ไม่ได้ผล อะไรเงี้ย
ค่ะ
10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปแล้วที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือว่าแบบหรืออยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่าผมอาจจะ พูดได้ปะ
พูดเลยค่ะ
ผมอาจจะ ชิวๆอ่ะมันก็ปล่อยตัวเองไม่ต้องพัฒนากว่านี้ <laughs> คือผมมองกันนะ
ทำไมล่ะคะ
ผมรู้สึกว่าเหนื่อยอะ <laughs> เว้นแต่ผมจะหาแฟนได้ไงผมไม่มีเป้าหมายถูกไหม
อืม อ้าว
อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี
ผมไม่มีเป้าหมายตอนเนี้ย เข้าใจใช่ไหมความหมายคือผมตอนนี้ผมขาดเป้าหมาย
ทุกคนได้ยินไหมคะ พี่นิวเปิดรับสมัครแฟนทุกคน
ครับ
ข้อนี้นะคะเดเดอยากรู้เองเป็นการส่วนตัว
ครับผม
ทำไมพี่นิวถึงชอบแบล็คคูนเหรอคะ
อืมน่ารักครับผม
ง่า
<laughs> เกิดมาตอนตั้งแต่เกิดมา ตุ๊กตาตัวแรกที่เป็นตุ๊กตาข้างกายคือแรคคูน
โอ
สีฟ้าด้วย
้
ผมก็แบบว่าไม่ได้คาดหวังมันจะดังหรือมันจะอะไรมันก็ น่ารักแค่นั้นแหละที่ผมชอบแล้วก็พอผมรู้จักว่ามันเป็นแรคคูนปั๊บผมก็ไปเห็นแรคคูนจริงมาก็โอ้สุดยอด
หลงรักเลย
นี่ฝันคุณเนี่ย น่ารัก น่ารัก
<laughs>
นั่นแหละครับผม
อ๋อได้ inspiration มาจากน้องเน่านั่นเองค่ะทุกคน
ไม่เน่า
<laughs>
ถึงแม้จะชอบบนไปซักก็ตามแต่ไม่เน่านะผมหอม
มันอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยไม่ใช่เหรอคะ
ครับน้องนุ่มฟู
น้องเน่าค่ะทุกคน
ไม่
<laughs>
ผมไปนะไม่อยู่แล้ว
อ้า ไม่เอา ไม่แกล้งแล้วก็ได้ค่ะ น้องน่ารักก็ได้ค่ะ
น่ารักครับผม
<laughs> ถามข้อต่อไปดีกว่าค่ะข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว
ครับ
อยากให้พี่นิวคุงพูดอะไรให้กับคนที่จะเริ่มต้นทำช่องใหม่หน่อยค่ะ
Wow.
ทำช่องใหม่ สำหรับทุกคนที่อยากจะ ลองทำดูแนะนำให้ลองทำแบบว่าเป็นงานอดิเรกเป็นหลักไปก่อนไม่ต้องทำแบบงานหลักอะ
ค่ะ
ทำแบบก็อยากทำ ผม ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีคนที่แบบว่าอยากหารายได้จากตรงนี้แต่เริ่มเลยมันก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่น่าสนใจทำแล้วอาจจะดูเหมือนไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ คือเริ่มมาไม่อยากให้คาดหวังก่อนว่าช่วงนี้ก็ทำกันเยอะ มันก็มีแหละที่บางคนทำแล้วมันก็บูมมาขึ้นมาเช่นลุงพลเนี้ย ก็ใช่ไหม
<laughs> นั่งกินข้าวไข่ดาว
ข้าวได้หลักล้านวิวโอ้ยอดมากเลยแก
ฝีมือป้าแตนเฮ็ดได้แต่ไข่ดาวกับแจ่วบองแจ่วบองเพิ่นเฮ็ดให้จ้าสุกแล้วแซ่บเพิ่นว่า
นั่นแหละมันก็มี เขามีดวงของเขาเขามีคน support ก็ได้ไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบใหม่ๆไม่มีอะไรเลยเริ่มมาสู้ๆนะครับผม
เย้ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนเน่ก็ต้องขอขอบคุณพี่นิวคุงมากๆเลยนะคะที่มาให้เนเน่ได้ล้วงล้วงเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะมาพูดถึงน้องเน่าเอ้ยไม่ใช่น้องน่ารักน้องน่ารักอ้า
ไม่ ไปแล้วบ๊ายบายครับผมทุกคนขอบคุณ
ไม่ได้อ้าพี่นิวคุงน้องน่ารัก
ทำน้อง
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนิวคุงและคุณซ่ากันด้วยนะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องเนเน่ด้วยวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณที่มาสัมภาษณ์และให้ ได้เล่าเรื่องประสบการณ์ไม่ได้เปิดใจให้ใครเท่าไหร่
เย้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนิวคุงและคุณซ่านะครับผมแล้วก็ติดตามช่องเนเน่ด้วยนะครับ